เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังอย่างแน่นอ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ ที่สวนเวทีสวนชมน้ำน่านนะครับ
น
มีผู้คนก็มาให้กำลังใจล้นหลามเลยครับ
ขอโอกาสครับให้พวกเราได้รับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกทุกคนอย่างที่ท่านได้เคยหวังไว้
ใครที่เข้ามาดูฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ
ให้พวกเราได้ทำงานให้พวกเราได้เริ่มที่จะเปิดประชุมสภาขอให้พวกเราได้เดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล และให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย ก็ว่าจะไม่นะจังหวะมาเมื่อกี้ หลายท่าน อาจจะรู้สึกกังวลใจ ว่าผ่านมาก็เดือนกว่าๆแล้วตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาคมทำไมยังตั้งรัฐบาลไม่ได้สักที ถ้าเป็นการเมืองระดับชาติวันนี้ใครอ่านหนังสือพิมพ์ก็บอกว่าตอนนี้เป็นการเมืองสองแพร่ง ผมเลยมาเหยียบที่เมืองสองแควมันซะเลย
พี่
บอกว่าไม่ใช่การเมืองสองแพร่งบางทีอ่ะมันอาจจะเป็นการเมืองสองแคว เหมือนอย่างเมืองสองแควที่แม่น้ำยมกับแม่น้ำน่านมาประจบกันแล้วไปด้วยกันมันก็เป็นไปได้
ยังไม่ได้เซ็นเลย ไม่มีมันไม่มีช่วงเวลาให้เขาหยุดเลย
แล้วถ้ามาเยี่ยม เมืองสองแควกับเขาสักทีหนึ่งไม่มาสองแคนมันเป็นไปไม่ได้ แคนที่หนึ่งแคนดิเดตประธานสภาคนต่อไปของประเทศไทยของปฏิบัติ แคนดิเดตที่สองให้สมกับเป็นเมืองสองแคว ก็ต้องแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แล้ววันที่หนึ่งพรุ่งนี้
ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ
หวยออก
<laughs> ที่มานี่มาเรื่องนี้เหรอ
ผมได้ยินมาแว่วๆว่าหวยออกสามเจ็ดหกแน่นอนพี่น้อง
อ่านมาแล้วทั่วประเทศแล้ว
ก็จะไม่ออกสามเจ็ดหกได้อย่างไร แค่ในพิษณุโลกอย่างน้อยก็มีของก้าวไกลอย่างน้อยก็มีของเพื่อไทยอย่างน้อยก็ต้องมีของแปดพรรคที่เป็นพรรคจัดตั้งรัฐบาลอยู่อย่างน้อยสส ก็สามเสียงแล้วที่จะยกมือให้เราจัดตั้ง
ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ
รัฐบาลสำเร็จแน่นอนครับพี่น้องฟันธง
เพราะว่าคุณทิมจะอยู่ไม่นานนะครับเพราะว่าต้องมีไฟล์บินกลับนะครับแล้วพรุ่งนี้ก็จะจะไปต่อกันที่ขอนแก่นนะครับ
พิษณุโลกนอกจากสภาล่างยังมีสภาบนด้วยครับพี่น้องยังมีวุฒิสภาที่มาจากเมืองสองแคว นี้เช่นเดียวกันอย่างน้อยสองคนด้วยกัน และผมก็มีโอกาสได้ทำงานกับวุฒิสภาที่มาจากพิษณุโลกในสภานานาชาติเชื่อว่าท่านมีวุฒิภาวะท่านรับใช้บ้านเมืองมานานพอสมควรเพราะฉะนั้น ถ้าอยากให้เป็นเมืองสองแคว อยากให้แควของสภาล่างและแควของสภาบนมาร่วมเดือดร่วมจะประจบกันให้ได้ตบมือดังๆยาวๆให้พ่อแม่ชาวพิษณุโลกไม่ว่าจะเป็นสสหรือวุฒิสภาเลยแล้ว
ครับ
แค่นี้ก็ห้าเสียงแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจกันไปครับเพราะว่า เรา ยังมีงานที่ต้องทำงานร่วมกันอีกเยอะขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกจับมือกันไว้ให้ประชาธิปไตยเบ่งบานเข้ามาแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองทำระบบเศรษฐกิจให้เป็นเศรษฐกิจสำหรับคนทุกคนไม่ใช่แค่นายทุนเพียงอย่างเดียวช่วยกันแก้ไขปัญหาที่ดินที่เนินมะปรางใช่ไหมครับพี่โชคดีอ้าวมีมีคนจากเนินมะปรางมาบ้างไหมเนี่ย โอ้สุดยอดมากเลยครับขอให้เราได้แก้ไขปัญหาของบ้านเมืองครับให้เราจำเอาไว้ ว่าคนที่ชนะ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่คือคนที่ไม่เคยล้มเลิกเด็ดขาด
ขอหัวใจให้ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบด้วยนะครับ
และสิ่งนี้ คนที่รู้ดีก็คือหมออ๋องปฏิพัฒน์คนนี้นี่เองครับคนนี้เข้าสภาไป
หมออ่องก็เป็นแคนดิเดตนะครับ
มีแต่คนบอกหมอหมาเดี๋ยวจะฆ่าหมอคน
แคนดิเดตประธานรัฐสภานะครับ วันนี้เรามีสองแคนดิเดตนะครับที่มาจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับ
ก็จัดการมาแล้วเข้าสภาไปเขาบอกการพิปรายเป็นไหมเนี่ยคนปกติเห็นคุยแต่เสือสิงห์กระทิงลาดคุยกับคนรู้เรื่องเปล่าอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ละครั้งสะเทือนทุกครั้ง เข้าสภาไปพร้อมกับผมเป็นประธานกรรมาธิการผมเป็นประธานกรรมาธิการที่ดิน
น่าจะอยู่ไม่นานนะครับก็มีไฟบินกลับประมาณหกโมงเกือบทุ่มนะครับ
เขาเป็นประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและมีการส่วนร่วม
ประมาณหกโมง ห้าสิบ ก็ต้องเดินทางกลับนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องไปที่ขอนแก่นต่อ
ได้รับคำชม
ก็อาจจะมีเวลาอยู่ไม่นานนะครับ
ท่านไปถามสสที่บ้านท่าน
ด้วยไฟบินบังคับด้วยนะครับแต่วันนี้เราก็มี
ถึงแม้จะไม่ใช่ของพรรคก้าวไกล
กิจกรรมมาตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงนะครับถึง
ทุกคนชม ว่าบริหาร
ถึงช่วง
การจัดการการประชุมได้ดี
เย็นเลยนะครับก็ให้ความสำคัญกับพื้นที่พิษณุโลกนะครับด้วย
เพราะฉะนั้นเขาเข้าใจครับว่าคนที่ชนะ
หมออ๋องด้วยนะครับเป็นแคนดิเดต ประธานรัฐสภาด้วยนะครับ
ไม่ใช่คนที่ไม่เคยถูกสบประมาท
เราก็ เชื่อมั่นว่า
คนที่ชนะ
พรรคก้าวไกลจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีนะครับ
ไม่ใช่คนที่ไม่ใช่คนที่ล้มเหลวแต่เป็นคนที่ไม่เคยล้มเลิกต่างหาก
แต่ถึงอย่างไรก็อยู่ที่ทีมเจรจาทั้งสองพรรคนะครับ ที่จะตกลงนะครับ และหวังว่ามันจะตกลงไปได้ดีนะครับและก็ชัดเจนนะครับ
และผมเชื่อว่าเขาเป็นคนแบบนี้
และวันที่สี่นะครับเราก็จะเห็น
เพราะได้เลือดเนื้อเชื้อไขของพี่น้อง
ความปรารถนาของประชาชนทุกคนนะครับ
ชาวพิษณุโลกมาใช่ไหมใช่
และเป็นความหวังของประชาชนนะครับและเดินไปข้างหน้าด้วยกันนะครับ
เพราะฉะนั้นขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกให้กำลังใจลูกหลานของท่านขอให้ทั้งประเทศไทยให้โอกาส กับคนพิษณุโลกเพื่อนรักของผมคนนี้ให้เขาทำให้สภา เป็นสภาที่เป็นกลาง เป็นสภาของประชาชน เป็นสภาที่มีประสิทธิภาพ ให้เป็นสภาที่โปร่งใส โอ้นี่มันสี่ปอปาเลยนี่หว่าสี่ปอปาสู้กับสามปออาปฏิภาณอีกปอที่ห้าผมเว้นปอที่ห้าเลยแล้ว
ขอใจรัวๆเลยครับ
แล้วสี่กรกฎาคมนี้ก็จะมีการเปิดประชุมสภาเลือกประธานคนต่อไปเป็นบันไดขั้นที่หนึ่ง สิบสี่หรือสิบห้ากรกฎาคมก็คือวันที่เราจะเลือกนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกเลยได้ไม่ได้ครับพี่น้อง ขอให้ดังแบบไปถึงทำเนียบรัฐบาลได้ไหม ขอให้ดังไปถึงรัฐสภาได้ไหม อ้าวตบมือได้ยาวๆเลยเลย สุดท้ายนี้สิ่งสุดท้ายก่อนที่ท่านจะได้ยินเสียงของแคนดิเดตประธานสภาบ้าง ฟังจากแคนดิเดตนายกมานานแล้ว สิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกกับพวกท่าน เพราะผมก็รักคุณครับ
ขอโทษด้วยนะครับพอดีเราถ่ายแบบธรรมชาติเนาะเราไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับก็จะถ่ายแบบสบายๆนะครับ
สิ่งที่สุดท้ายที่อยากจะบอกกับพวกท่าน
ก็คงขออภัยด้วยนะครับที่อาจจะถ่ายไม่สวยไม่ดีนะครับ
เพราะตั้งแต่ขึ้นเครื่องบินมาจนถึงทุกวันนี้ทุกคนบอก
โอ้ การจราจรค่อนข้างติดขัดนะครับก็อาจจะ
อย่าถอยนะ อย่าท้อนะ
มาไม่ทัน นะครับถ้าจะมาตอนนี้นะครับเพราะว่าที่จอดรถก็หายากแล้วก็อาจจะไม่มีพื้นที่นะครับอืม
อย่ายอมแพ้นะ เหนื่อยไหม ผมขอบอกกับทุกท่านตรงนี้เลย
ด้วยระยะเวลาที่มันสั้นด้วยนะครับ
ว่าถ้าพวกท่านไม่ถอย
ก็ไม่เป็นไรครับดูไลฟ์สดกันต่อได้นะครับ
ผมก็ไม่ถอยเช่นเดียวกัน สุดท้ายขอให้ทุกท่านเชื่อ
วันนี้ก็มีพิธาลิ้มเจริญรัตน์มานะครับ แล้วก็
ไม่ต้องเชื่อในตัวผมก็ได้ไม่ต้องเชื่อในมือผมก็ได้
พิษณุโลกครับมีห้าเขต เราก็สามารถปักเขตเดิมเพิ่มเติมเขตใหม่ได้นะครับคือ
แต่เชื่อในตัวของทุกท่านเอง
เขตเดิมเบอร์หมออ๋องปฏิพัฒน์นะครับ เราก็สามารถรักษาแชมป์ได้นะครับ
ว่าไม่มีอะไรยิ่งใหญ่
ส่วนเขตที่เราได้เพิ่มคือเขตห้านะครับคุณศุภปกรณ์นะครับกิตยาธิคุณนะครับหรือสสไก่นะครับที่เราได้พื้นที่ห้ามาอีกเพิ่มหนึ่ง
ไปกว่าเมื่อประชาชน หลายล้านคนลุกขึ้น แล้วบอกว่าพอกันที
ส่วนอีกสามเขตเราก็ยังไม่สามารถปักธงได้นะครับ
ถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้ว
แต่เราเชื่อมั่นว่าในครั้งหน้าเราจะสามารถทำได้นะครับ
ขอให้จำความรู้สึกแบบนี้ไปขอให้ทุกท่านยังเชื่อ อย่างที่ท่านเคยเชื่อมาโดยตลอด
ผมอาจจะไปไม่ได้เยอะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทีมการรวบตัว
นกที่อยู่บนต้นไม้ ไม่ได้กลัว กิ่งไม้หัก ไม่ใช่เพราะมันเชื่อในกิ่งไม้ เพราะมันเชื่อว่ามันมีปีกต่างหากมันถึงได้ไม่กลัวกิ่งไม้หักขอให้จำความรู้สึกแบบนี้ไว้ครับขอบคุณมากครับ แล้วสักวันหนึ่งจะเราจะมาเปลี่ยนแปลงพิษณุโลกและมาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยและเรามาเปลี่ยนโลกใบนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
อ้าวสวัสดีครับผมหมออ๋องเขตหนึ่งพิษณุโลก คือ แหมเกิดมาก็ไม่เคยจะคิดนะครับว่าจะได้ถูกเสนอเป็นแคนดิเดตประธานสภา
ผมว่าปากสั่น
อดีตรัฐมนตรีเขาก็บอกหมออ๋องไม่เหมาะสม เพราะว่าตึงไปหน่อย
เดี๋ยวขอให้เดี๋ยวให้คุณเซ็นก่อนพี่จับ
เพราะฉะนั้นนะครับ ผมตั้งใจมากเมื่อพรรคก้าวไกล
เช็คแล้วก็ไม่ตึงดีนะ
พี่น้องครับ นี่เป็นครั้งแรกของการเมืองไทย ที่เราจะเห็นสภาเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ผมเกิดมาเราเห็นว่าสภาเป็นโรงละคร ที่ทุกคนไปแสดงบทบาทกันกฎหมายผ่านไม่ผ่านไม่รู้ ถ้า ความเดือดร้อนของประชาชนแก้ได้ไม่ได้ไม่สน แต่ไปแสดงละครเพื่อจะกลับมาเลือกตั้งได้ใหม่ ทุกท่านรู้ไหมครับงบประมาณของรัฐสภาหนึ่งปีกี่ล้านบาท ทุกท่านทราบไหมครับ ห้าพันล้านบาท ห้าพันล้านบาทที่ใช้ในการประชุม กลับมีประสิทธิภาพผมนั่งสี่ปีนั่งคำนวณทุกวันไม่พอใจ อยากจะทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นแบบนี้คือประธานสภาที่ทุกคนต้องการใช่ไหมครับ ทุกท่านอยากรู้ไหมครับสสที่ท่านเสียภาษี ให้เขาเข้าไปกินข้าวในสภามาประชุมกี่ครั้งมาสายกี่ครั้งลงมติอะไรบ้าง เมื่อผมเป็นประธานสภาทั้งห้าร้อยคนและสวอีกสองร้อยห้าสิบคนจะถูกโชว์ในเว็บไซต์ทันที
นี่ประชาชนก็เห็นด้วยนะครับ กับการทำ
ทุกท่านครับ เราต้องการ
รัฐสภาในรูปแบบใหม่นะครับเพื่อโปร่งใสมากขึ้นนะครับ
ให้สภา เขาสร้างกันหมื่นกว่าล้านนะ
ใช้งบประมาณให้คุ้มค่ามากขึ้นนะครับ
แต่ตอนนี้รู้สึกจะสองหมื่นล้านละ มองเข้าไป เห็นแต่อะไรก็ไม่รู้ เห็นแต่ที่ทำงานของพวกผู้ทรงเกียรติ
ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ
แต่ภายในสี่ปี ผมจะทำให้ท่านมองเข้าไปที่ส